ครับวันนี้ก็ยังมาสอนเกี่ยวกับการทำบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ทำยังไงก็คือเอานะครับ หลอดตะเกียบนะฮะที่มีขายในเซเว่น ขนาด 20 วัตต์นะ ก็ราคา ยี่ห้อกฟผ.ก็อยู่ที่ 58 บาทนะครับ พอแกะมานะฮะแกะตรงขั้วด้านใต้นี้นะฮะ แกะมาปุ๊บเนี่ยขั้วหลุดเห็นไหมฮะ มันก็จะมีแผงวงจรนะฮะ เป็นอย่างนี้นะครับ สองขั้วนี้นะฮะต่อไฟ จากสวิตช์นะครับ สองอันนี้นะฮะ แล้วก็ ด้านตรงข้ามนะฮะ เห็นไหมเอ่ย นะครับก็จะเป็น connector นะฮะ ซ้ายนะครับต่อกับ ซ้ายเอ้ยซ้ายต่อกับซ้ายนะฮะ ขวานะครับต่อกับเนี่ยนะฮะ คือสลับกันนะครับผมก็คือเราจะ สังเกตได้ประมาณว่าเรามีหลอดไฟนะฮะ แล้วก็มันมีสองขั้วเนาะ แล้วก็หลอดตัวนี้ ต่อกับด้านซ้ายนะฮะ ตัวนี้ต่อกับด้านซ้ายเหมือนกันนะครับผม นี้ต่อด้านขวานะฮะอันนี้ก็ต่อด้านขวานะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปลองกันนะฮะว่ามันจะได้ไหมโอเคครับผม